อันนี้กลุ่มหลวงพ่อ ไม่รู้เชียวอะไรงุ้มเงียบงุ้มเงียบ ครับ มันก็จะมีพริกพัก อันนี้อาจารย์แกมาทำยาส้มให้วันนี้ เอ๊ะคุณรู้สึกอย่างไรกับเด็กนะครับที่ได้เข้าร่วมการอบรมและคุณได้พัฒนามากับ มือเองเนี่ยครับ
<laughs>
แล้ว
ส่วนไหนล่ะเด็กส่วนไหนอ่ะ
อืม เด็กจุมแพล่ะครับ
อ๋อเด็กชุมแพเนี่ยผมดีใจที่ว่าส่งเขาได้ดีครับ
คล้ายๆอันพริกไทยแต่ว่ามันขม แล้วก็อันอัน คล้ายฤาษีมันขมมันบ่เผ็ด
แล้วเป็นไงบ้าง
ดีใจที่ส่งเขา ได้สุดความสามารถ
อืม
แต่ว่าพื้นฐานของเขาเขายังขาดพื้นฐานเขาพื้นฐานเขายังบกบกบกพร่องอยู่แล้วก็ เขายังไม่ได้ปรับปรุงแก้ไขพื้นฐานให้มันดี
อะไรบ้าง อย่างเช่น
อย่างเช่น
ว่า
การเราจะทำบ้านเนี่ยครับหรือว่าเราจะทำเตียงนอนเนี่ยมันต้องมีสี่ขาให้มั่นคงถึงสี่ขาถ้าสามขามันก็เป็นเตียงไม่ได้
อืม
แล้วถ้าขาไม่แน่นมันก็โยกครับเพราะฉะนั้นพื้นฐานนี่สำคัญครับ
สำคัญมากใช่ไหมครับ
ครับทุกอย่างต้องมีพื้นฐาน
อืม
พื้นฐานของครอบครัวครอบครัวก็คือความรักความเข้าใจ พื้นฐานของประเทศชาติก็คือความสามัคคี
แล้วเขาได้ดีถึงขั้นไหนครับนี่ได้สังเกตไหมครับ
ได้ดี จุดหนึ่งก็คือ เขาสามารถ ทำความรู้จักกับศักยภาพของตัวเองที่มันซ่อนอยู่ในตัวเองได้แต่ว่าจะนำไปใช้ด้านด้านใดนั้นเป็นอีกเป็นเป็นอีกยุทธวิธีหนึ่งเป็นอีกวิธีการหนึ่งที่เขาจะทำ
อ๋อ อืม
คำว่าศักยภาพในที่นี้มันไร้ขีดจำกัด ไม่จำเป็นเฉพาะว่าต้องศักยภาพด้านใดด้านหนึ่ง ศักยภาพศักยภาพของมนุษย์เนี่ยมันสามารถพลิกแปลงเปลี่ยนผันไปได้สามารถทำเหล็กส่งไปถึงดาวอังคารได้ ศักยภาพตัวนั้นมีอยู่ในมนุษย์ทุกคนเพียงแต่ว่าบุคคลคนนั้นจะพัฒนา ศักยภาพที่มีอยู่ในตัวเองออกมาได้หรือไม่แค่นั้นเอง
คุณทำไปเพื่ออะไรครับเนี่ย จุดประสงค์
เพื่อ พัฒนา พัฒนาหนึ่งจิตวิญญาณให้เข้าถึงความเป็นมนุษย์ตามความหมายของพระพุทธเจ้า
แล้วได้อะไรจากการที่ทำ
เขาเรียกว่าถ้าเป็นความรู้ทางโลกเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นวิทยาทานเป็นการ การให้ความรู้ ถ้าเป็นในทางพระพุทธศาสนาเขาเรียกว่า นอนอละอะไรนะ เสกมนุษย์อะ
อ๋อ
ปลุกเสกนรชน
อ๋อคือ
ปลุกเสก
ปั้นคนให้เป็นมนุษย์ว่าง่ายๆ
อ่าอ่าอ่าปลุกเสกหนึ่งจิตหนึ่งวิญญาณ
ลักษณะ อ๋อ
พัฒนาความศักยภาพของความเป็นมนุษย์ในทางความหมายของพระพุทธเจ้าให้สมบูรณ์แบบให้เป็นมนุษย์สมบูรณ์แบบ
อันนี้ผมถามคุณว่าคุณได้อะไรจากการที่ทำอันนี้คุณได้บอกว่าได้สร้างคนให้เป็นมนุษย์ขึ้นมาเขาเรียกว่ามนุษย์สา
อืม เอาลงแต่
ก็คือมนุษย์
ผมก่อนนะ
ผู้ประเสริฐแล้วนะใช่ไหมครับ
เอาลงแต่ อ่า
อันนี้หนึ่งลักษณะคุณทำเพื่ออะไรแล้วทำจุดประสงค์อะไรอันนี้ผมถามไปแล้วนะครับ
อ่า แล้วถามว่าทำแล้วได้อะไรใช่ไหม
ครับเพื่ออะไรครับ
เพื่อ
ครับ
ถ้าถามว่าเพื่ออะไรเนี่ย ไม่มีคำตอบไม่ได้ทำเพื่ออะไรแต่ทำเพื่อคุณงามความดีทำเพื่อ ทำเพราะว่า ทำเพื่อให้ ศักยภาพของความเป็นมนุษย์ของตัวเองเนี่ยมันได้ทำงานเต็มที่ ศักยภาพของตัวเองคืออะไรบ้างหนึ่ง หนึ่งจิตวิญญาณเนี่ยอยู่ในหนึ่งขันธ์ห้าเนี่ยหนึ่งจิตวิญญาณในขันธ์ห้าเนี่ยมันจะสามารถใช้ ขันธ์ห้าได้มากน้อยเท่าเท่าเท่าไหร่มันจะสามารถใช้สัญญาคือความจำได้เท่าไหร่ มันจะใช้ สุตตมยปัญญาแล้วบูรณาการมาเป็น จินตามยปัญญาได้เท่าไหร่แล้วมันจะสามารถพัฒนาศักยภาพของภาวนามยปัญญาได้เท่าไหร่เมื่อ ทำทั้งสามสิ่งนี้ได้ผลผลิตออกมาเท่าไหร่ควรจะนำไปใช้ให้ได้มากเท่านั้น นั่นคือการทำการใช้ศักยภาพของความเป็นมนุษย์หรือว่ามนสายะเนี่ยได้สมบูรณ์แบบตามความหมายของพระพุทธเจ้า
อืมคุณก็เลยเดินตามรอยใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
อ๋อ
แต่สมัยพระพุทธเจ้าเนี่ยคือเป็นสมัยยุคเกวียนครับป่าไม้สมัยทุกวันนี้ก็คือยุควิทยาศาสตร์ สมัยพระพุทธเจ้าเนี่ยจะมีสมณชีพราหมณ์ที่เหาะเหินเดินอากาศหายตัวได้ แต่ไม่มีไม่มีเครื่องยนต์เบนซินโซล่าไม่มีโทรศัพท์ไม่มีโทรทัศน์ไม่มีไฟฟ้า นั่นคือยุคสมัยของพระพุทธเจ้า แต่เขาสามารถเหาะเหินเดินอากาศได้
คุณทำ ทำงานนานหรือยังครับเนี่ยในการทำงาน
ในการทำงานผม รู้สึกว่าจะเพิ่งออกมาทำปีนี้เต็มที่ครับ แต่ผมเดินตามรอยพระพุทธเจ้ามาปีที่ห้า
ได้ได้หลายรุ่นยังครับเนี่ย
อ่าหนึ่งสอง สาม ได้สี่รุ่นครับผม
อ๋อได้สี่รุ่นมาแล้วใช่ไหม
ได้สี่รุ่น
อ๋อก็คือมีรุ่นอะไรบ้างครับ
อ่า
หนึ่ง
คือมันผมเนี่ยทำงานนอกระบบไม่ได้ทำงานในระบบแล้วรุ่นแต่ละรุ่นที่ได้มาคือได้มาจากนอกระบบครับ ได้มาด้วยจิตอาสาได้มาโดยการไปรู้จักกันคุ้นเคยกันเกิดศรัทธาเกิดความเคารพกัน แล้วก็เกิดเขาเชื่อฟังตามถือตามปฏิบัติตาม
แต่ผมได้ยินว่าเอ๊ะช้างตายก็ยังเหลืองาปลาตายยังเหลือเนื้อเสือตายแล้วยังเหลือหนังกวางละมั่งตายยังเหลือเขาคนเราตายเหลือไว้กับชั่วกับดีใช่ไหมครับเนี่ย ในวิธรรมยังกล่าวไว้กุศลธรรมากุศลธรรมาอัพยากตาธรรมาว่างั้นมีจิตกุศลและ เป็นอกุศล
อ่า
แต่คุณทำแล้วเนี่ย คุณคิดว่าได้กุศลหรือไม่ ในในมุมมองที่มุมมองหนึ่ง
ถึงแม้จะได้แต่ไม่ได้ยึดติดในบุญกุศลในคุณงามความดี สิ่งที่มันสิ่งที่ได้ก็คือว่า แม้คุณจะมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านก็ช่าง โลกทั้งโลกนี้จะเป็นของคุณทั้งก็ช่างทองคำทั้งโลกนี้เป็นของคุณก็ช่าง แต่ทองคำทั้งหมดในโลกเนี้ยที่คุณมีน่ะคุณไม่สามารถไปซื้อความรู้สึกเหล่านี้ได้ เข้าใจไหมครับคุณจะมี
เขาเลือก
คุณจะมีเงินร้อยล้านพันล้านเนี่ยแต่แต่คุณจะซื้อเอาเงินร้อยล้านพันล้านไปซื้อความรู้สึกของคุณงามความดีความรู้สึกของบุญกุศลเนี่ยไม่ได้
อืมแต่ถ้าถามยืดยาวมันก็จะยืดยาวไปนานไกลนะครับก็จะขอเอวังลงตรงนี้